สวัสดีจ้า พี่น้อง ยายทองเด้อจ้า มื้อนี้สิมารายงานตัวเด้อจ้าเด้อ ยายเป็นนักเรียนจ้า ยายเป็นนักเรียน ยายเรียนปลูกเห็ดฟางนะจ้า จากคลิปสุดท้าย คลิปล่าสุดที่ยายเฮ็ดให้เบิ่ง ที่ยายไปตัดใยมันนะจ้า ตัดใยมื้อนั่นล่ะ ก็มาคลุมไว้สองคืน ยายออกไปส่องเบิ่งมื้อเช้านี้ก็ฟ้าวออกไปฟ้าวเข้ามา เพราะว่าฝนตกจ้าพี่น้อง ฝนตก ยายเลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ฟ้าวแล่นเข้าบ้านจ้าพี่น้อง ความคืบหน้าของแปลงเห็ดมื้อนี้ จากที่ยายเอาให้เบิ่งมื้อนั้น ใยมันบ่ขาวโอกโลกคือจั่งของเพิ่นเนาะ แต่ว่าในช่องนี้นะจ้าพี่น้อง แล้วช่องนี้น่ะลาวบอกว่า
ใยหนาขนาดนี้ก็ถือว่ากำลัง
บ่ต้องตกใจเด้อ
เปิดประตูโรงเรือนออกกว้าง
บ่ต้องตกใจที่ว่า
ประตูโรงเรือนและช่องระบายอากาศทิ้งไว้แบบนี้
ที่ว่าบ่เห็นสีขาวๆ อย่าตกใจ มันก็ออกคือเก่าว่าซั่นจ้าพี่น้อง ยายก็เลยสิรอวันรอเวลา รอมื้อ รอเว็นว่ามันสิคือจั่งช่องนี้เพิ่นเว้าบ่นะ ก็ยังบ่ทันได้สรุปว่ามันสิบ่ได้นั่นนะ ยังบ่ทันสรุป ให้ยายเบิ่งไปอีกก่อนจ้า แล้วก็ยายก็มาคิดว่ายายสิมาเรียนรู้นำกับช่องนี้ล่ะ ช่องระฆังทองจ้าพี่น้อง ช่องระฆังทองฟาร์มเห็ดนี่ล่ะ สนใจแฮงอยู่ เพิ่นบอกละเอียดดีดีนะจ้าพี่น้อง แล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดให้เบิ่งพร้อม วิธีตัดใยเห็ด
นะครับ
อันนั้นอันนี้นี่กำลังเบิ่งอยู่นี่จ้าละ
ก็ก่อนจะไปตัดใยนะครับ ผมพาชม
พุ้นน่ะ
ฟางก่อนนะครับ
พุ้นน่ะแหละ
ใยขาวๆ นะครับ ก็เป็นเส้นใยของเห็ดฟางครับ ของท่านใดที่บ่มใยไว้ 3 วันนะครับ แล้วไม่มีเส้นใยของเห็ดฟางแบบนี้นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจครับ มีเส้นใยหรือไม่มีเส้นใยเห็ดก็ออกเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเห็นเส้นใยเราก็จะอุ่นใจมากกว่าครับ
นั่นละ จั่งว่ายายว่า
ของผม
ยายว่าสิติดตามช่องนี้ล่ะจ้า มันจั่งใดเป็นจั่งใดยายก็โทรถามเพิ่นเอา เพราะว่าเชื้อเพิ่นงามคักพี่น้อง คิดเบิ่งทางใต้ ทางใต้แปลง ก็ยังออกขาวอากลากอยู่ แต่ว่าเด้อบาดนี้ แต่ว่ามีช่องหนึ่งอีก ยายหาอยู่บ่หั้น ยายค้นหาบ่พ้อ ยายบ่ได้จื่อว่าช่องใด มันเห็นแวบๆ มาเนาะ เพิ่นบอกว่าอันขาวอากลากนั่นมันเป็น เป็นอันตรายก็มี เขาเอิ้นว่าบ้าอิหยังเกาะ บ้าใย ขึ้นใยหลายๆ หลายแล้วมันเป็นดอก มันสิเป็นหนัง เป็นหนัง เป็นหนังไปเลยบาดนี้ มันสิเป็นบ่ใหญ่ มันสิเป็นอุดตุดปูดติดปีด เป็นบ่ใหญ่ เป็นอิหยังบัก เขามีวิธีแก้พร้อมอยู่ ยายก็ลืมจื่อไว้ว่าช่องใด บัดหาเลื่อนหามันบ่เห็น เออ เอาจั่งซั้นก็มี จะบ่หั้นนี่ อันแบบว่าขาวอากลาก นึกว่ามันสิดีเบิด มันบ่แม่น บ้าใยว่าซั่น เขาเขียนไว้ว่าบ้าใย อ้าว จั่งซั้นก็มี สมบ่หั้น ยายก็เบิ่ง เบิ่งจนจบพู้นล่ะพี่น้อง อันว่าสิจื่อไว้ว่า เอามาไว้เบิ่งว่าจั่งสิเคลียร์ให้เบิ่งทีหลังว่าซั่น เคลียร์มันหาบ่พ้อ <laughs> โอ้ย หลายจ้าพี่น้อง หลายหลาย เออ วิธีเฮ็ดเห็ดได้หลายอีหลี จั่งว่ามาติดใจช่องนี้ล่ะ ช่องระฆังทอง อันฟาร์มเห็ดนี่ล่ะ ดีดี <laughs> บ่ว่าสิถอย พี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิถอยเลย ยังว่า รอเบิ่งอันนี้ล่ะจ้าพี่น้อง เท่าที่ยายไปเปิดเบิ่งมื้อเช้าเนาะ คราวหนึ่งแล้วก็ฟ้าวเข้ามา ย้านฝนตกห่ำนั่นแหละ มันกำลังเป็นคือไข่ปลานี่พี่น้อง เป็นขาวๆ คือไข่ปลานี่ เป็นเม็ดน้อยๆ แต่ว่าก็บ่ทันได้ใหญ่คัก ยายก็เพียงแต่สงสัยเนาะ เพียงแต่สงสัย คือกันกับอันก่อนนี่ ที่ว่ายายว่าบ่มีใยสีขาวนี่จ้ะ มันออกขึ้นมาอยู่ แต่ว่ามันก็บ่หลาย บ่หลายนั่นนะจ้ะ อันคือยาย คือที่เราติดตามยายมาก็สิเห็นนำยายอยู่ดอกนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้นั่นเป็นเม็ด เป็นเม็ดคือไข่ปลา แต่ปานนั้นก็ดีใจแล้วเด้ โอ้ย แม่นแน่ก็ไค แม่นแน่ก็ไคอยู่ <laughs> ยายก็เป็นบ้าว่ายาย <laughs> โอ้ย จั่งว่า เอา มื้อนี้มารายงานเด้อจ้าเด้อ มารายงานว่ามันคืบหน้าอยู่ อันคำว่าเรียนของยายนั่น แม่นสิเห็นเห็ด หรือแม่นสิบ่เห็นเห็ด มันก็เป็นการเรียน มันก็ได้รู้ไปเทื่อละขั้นตอน คันมันเป็นจั่งซี้ จั่งซั้น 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 ยายก็ฮู้เอาเอง ยายก็ฮู้ในขั้นตอนของมันน่ะนะจ้ะ แต่บางคนก็ว่าเซาแล้วว่า มันบ่ได้ผล มันบ่ได้ดอก ใจออกแล้ว จั่งซี้ก็มีจ้า เท่าที่อ่านคอมเมนต์เพิ่นเนาะ ว่าใจออกแล้ว เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้ ว่าซั้น แต่ว่าก็มีหลายหลายอย่างหลายแนวประกอบกันพี่น้อง เท่าที่เบิ่งเนาะ แม้แต่การควบคุมอากาศ ควบคุมอุณหภูมิอิหยังให้มันถูกใจเห็ดนะพี่น้อง จะต้องฮู้ใจเห็ดอีหลี ผู้เพิ่นได้มาสอนเฮานี่ เพิ่นก็ล้มลุกคลุกคลาน หรือว่าเรียนผิดเรียนถูกมาก่อนแล้วเด้ มีช่องหนึ่งคือกันว่า อันผมพาเฮ็ดนี่บ่แม่นว่ามันสิได้เด้ ลาวว่า ผมก็ยังบ่แน่ใจ เพราะว่าผมซื้อเชื้อมันมาไว้เดือนหนึ่ง <laughs> ยายม่วนอยู่ผู้เดียว ซื้อเชื้อมันไว้เดือนหนึ่งแล้ว ผมสิเฮ็ดสู่เบิ่ง แล้วผมก็สิ มันสิเป็นจั่งใดจั่งเบิ่งนำผม ซั่นยายก็สิติดตามลาวอยู่ หลังจากที่ว่าเชื้อมันเป็นเดือนน่ะนะ ยายนึกว่ามันเบิดอายุแล้ว มันสิบ่เกิดน่ะนะ แต่ว่าอันช่องนี้ลาวเฮ็ดให้เบิ่งเลยว่าซื้อมาไว้เป็นเดือนแล้ว บาดนี้กากมันน่ะ กากมันที่มันเปื่อย มันเน่า มันเกือบสิสลายแล้ว เกือบสิกลายเป็นดินแล้วล่ะเด้ มันเป็นกากมันเก่า แล้วก็เชื้อก็เชื้อเก่า ลาวว่าลาวสิเฮ็ดให้เบิ่งว่ามันสิออกบ่ นั่นล่ะ จอบเบิ่งลาวอยู่ จอบเบิ่งลาวอยู่จ้า <laughs> ว่าผลมันสิเป็นจั่งใดอะนะ โอ้ ยายก็เป็นบ้าเพราะยายเลย <laughs> โอ้ย ม่วน ม่วนจ้า ม่วน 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 จะฟ้าวให้เครื่องบินมันไปก่อนเด้อจ้าเด้อ คันเครื่องบินมามันบ่ได้ยินหยังดอก <laughs> บ่ได้ยินอีหลี มืดครึ้มบ่มีแดดจ้าพี่น้อง เพราะว่าฝนตก อ้าว ไปแล้ว มาเว้าต่อยายก็ได้ ม่วนน่ะนะ ม่วน มาเว้าสู่พี่น้องฟังว่ากำลังสิเป็นไข่ปลา ของยายนั่น กำลังสิเป็นไข่ปลา เพราะว่าตัดใยได้สองมื้อ ตัดใยได้สองมื้อ ให้อากาศมันเข้า ตามครูบาอาจารย์เพิ่นบอก นั่นล่ะ มันเป็นไข่ปลาอยู่ แต่มันสิเป็นเห็ดหรือบ่ หรือมันไข่มดก็บ่จัก <laughs> ไข่มดแดงก็บ่จัก โอ้ย หัวซะดอก <laughs> มานี่ จักแม่นหยัง เดี๋ยวก็ไปจอบเบิ่ง ไปจอบอยู่จั่งซั้นล่ะพี่น้องเอ้ย ยายก็เป็นบ้าเพราะยาย หรือมันบ่ตรงย้อนยายไปจอบนี่บ่จัก เอา มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะ เนาะจ้าเนาะ เอา ขอบคุณขอบคุณเด้อ สำหรับผู้ติดตาม สำหรับผู้ให้กำลังใจยายแหม พี่น้องเด้อ โอ้ย ดีใจหลาย จั่งว่าบ่ลืมที่สิขอบบุญขอบคุณเด้อจ้าเด้อ อันได้มาเล่นมาม่วนนำยายนั่นนะจ้าพี่น้อง เนื้อหาสาระอิหยังก็ส่ำนี้ล่ะ อันมันก็บ่คือเพิ่นผู้เพิ่นมืออาชีพเนาะจ้าเนาะ อันนี้ยายก็รายงานตัวว่ายายเป็นนักเรียน ยายเรียนนั่น ยายรู้อิหยังแหน่ ได้อิหยังแหน่ มันก็ได้นั่นล่ะจ้า บ่ได้ผิดหวังดอก แม่นมันสิออกหรือมันสิบ่ออก เฮาก็ถือว่าได้เนาะจ้าเนาะ บ่ได้เห็ดแต่ได้ความรู้ ได้ประสบการณ์ ได้เรียนรู้ ได้เบิ่งได้หยังมัน คิดไปจั่งซั้นเอา จ้า สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะ โชคดี หวัดดีจ้า